สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ เราคงเคยได้ยินคำว่าลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์กันบ่อยๆนะคะ แต่รู้ไหมคะว่า ความผิดพวกนี้จริง ๆ มันมีจุดร่วมกันอยู่ โดยมีลักทรัพย์เป็นฐานสำคัญเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาสำรวจแก่นของความผิดฐานลักทรัพย์กันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามสี่ เลยนะครับ เอ่อเราจะดูจากเอกสารทางกฎหมายที่เรามีนี่แหละครับ เพื่อให้เข้าใจองค์ประกอบหลักๆ เราก็เอ่อจะได้เห็นว่ามันต่างจากความผิดอื่นที่มันซับซ้อนขึ้นไปเนี่ยยังไงบ้าง
ถ้าให้เห็นภาพเร็วๆ ก็คือ ลักทรัพย์ก็คือเอาของคนอื่นไปเฉยๆ ใช่ไหมคะ แล้วถ้าวิ่งราวก็คือ ลักทรัพย์บวกฉกซึ่งหน้า ชิงทรัพย์ก็ลักทรัพย์บวกใช้กำลัง ส่วนปล้นทรัพย์ก็คือชิงทรัพย์แล้วก็ทำตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป เอ่อ ประมาณนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องครับ ดังนั้นเนี่ยการทำความเข้าใจลักทรัพย์ให้ดี ก็เป็นกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะเข้าใจฐานความผิดอื่น ๆ ต่อไป
งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ กฎหมายบอกว่า ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปโดยทุจริตคำว่าเอาไปเนี่ยค่ะ แค่หยิบขึ้นมานี่ผิดเลยไหมคะ หรือว่าต้องเอาไปถึงไหน
คำว่าเอาไปนะครับ ตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกา คือการทำให้ทรัพย์มันเคลื่อนที่ เคลื่อนที่พ้นไปจากการครอบครองของเจ้าของเดิมนะครับ มีฎีกาที่ชัดเจนมากๆ คือ แค่ยกทีวี เคลื่อนออกจากที่เดิมในบ้านเขา แม้จะยังไม่ได้เอาออกจากบ้านเลย พอเจ้าของมาเจอก็วางลงศาลก็ถือว่าการกระทำนั้นน่ะมันเอาไปสำเร็จแล้ว ก็คือเป็นลักทรัพย์สำเร็จไปแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่พยายาม
โห แค่ขยับนิดเดียวเองนะคะ ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว ดูเหมือนจะง่ายกว่าที่คิดนะคะเนี่ย
ครับ ตามแนวฎีกาส่วนใหญ่ตีความแบบนั้นครับ คือให้การกระทำมันเกิดได้เร็ว แม้ว่าเอ่อก็มีนักกฎหมายบางท่านเห็นต่างไปบ้างนะครับว่า จริง ๆ แล้วการเอาไปมันจะสมบูรณ์จริง ๆ ก็ต่อเมื่อการครอบครองเดิมมันสิ้นสุดลงจริง ๆ แล้วก็มีการครอบครองใหม่เข้ามาแทนที่ แต่หัวใจสำคัญเลยคือต้องมีเจตนาที่จะตัดกรรมสิทธิ์เขา คือเอาไปเป็นของตัวเอง ไม่ใช่แค่แบบเออขอยืมไปใช้แป๊บเดียว อย่างถ้าแค่เอารถเพื่อนไปกินข้าวต้มแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวจะเอามาคืน แบบนี้ก็ไม่ผิดลักทรัพย์ครับ เพราะไม่ได้มีเจตนาทุจริตจะเอาไปเลย
แล้วเรื่องการครอบครองล่ะคะจำเป็นไหมว่าเจ้าของต้องแบบกอดครองไว้ตลอดเวลาหรืออยู่ใกล้ๆตลอด แค่ไหนถึงจะเรียกว่ายังครอบครองอยู่คะ
อ๋อ ไม่จำเป็นเลยครับ ไม่จำเป็นต้องจับต้องตัวทรัพย์ตลอดเวลา แค่ทรัพย์นั้นมันยังอยู่ในอำนาจที่เราจัดการได้ตามปกติวิสัย เช่น ของที่อยู่ในบ้านเรา ถึงแม้ตัวเราจะไม่อยู่บ้านก็ตาม หรืออย่างวัวควายที่ปล่อยเลี้ยงในทุ่ง แต่เราก็ยังดูแลอยู่ห่างๆอะครับ แบบนี้ก็ถือว่ายังครอบครองอยู่ แต่ก็ต้องมีเจตจำนงที่จะครอบครองด้วยนะครับ ถ้าเป็นของที่เจ้าของเขาแบบทิ้งไปแล้ว สละการครอบครองไปแล้ว อันนี้ใครเก็บไปก็ไม่เป็นหลักทรัพย์ครับ
มาถึงประเด็นทรัพย์ของผู้อื่นบ้างค่ะ อะไรคือทรัพย์ที่ว่านี้ในทางกฎหมายลักทรัพย์คะ อย่างบ้านที่ดินนี่นับไหมคะ
ครับ ทรัพย์เนี่ยตามกฎหมายแพ่งมาตรา หนึ่งสามเจ็ด ก็คือวัตถุมีรูปร่างนะครับ แล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่เอาไปได้คือสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นพวกบ้านที่ดินซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยโดยตัวมันเองลักไม่ได้ครับ อืม เว้นแต่ว่าเราไปถอดส่วนประกอบมันออกมา เช่นไปถอดประตู ถอดหน้าต่าง อันนั้นพอถอดออกมาแล้วมันกลายเป็นสังหาริมทรัพย์ก็ลักได้ แต่ก็มีกรณีพิเศษอยู่นะครับ คือกระแสไฟฟ้า อันนี้ศาลฎีกาท่านวินิจฉัยว่าลักได้ ถึงแม้จะไม่มีรูปร่าง ซึ่งท่านก็ไม่ได้ให้เหตุผลชัดเจนนัก แต่ก็ถือเป็นบรรทัดฐานไปแล้ว ส่วนมูลค่าทรัพย์นี้ไม่สำคัญเลยครับ จะน้อยนิดแค่ไหนถ้าไม่ใช่ของที่แบบไม่มีราคาเลยจริงๆ ก็ถือว่าผิดได้ครับ และสำคัญคือต้องเป็นของผู้อื่น หรือทรัพย์ที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วย ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เรื่องทรัพย์สินหายครับ คือของที่มันหลุดจากการครอบครองของเจ้าของไปโดยไม่ตั้งใจ แล้วก็ติดตามคืนไม่ได้แล้ว การเอาทรัพย์สินหายไปเนี่ยไม่เป็นลักทรัพย์นะครับ แต่อาจจะผิดฐานยักยอกทรัพย์สินหายตามมาตรา สามห้าสอง วรรคสอง
อ๋อ ตรงนี้นี่เองที่คนอาจจะสับสนกันเยอะ ที่เข้าใจว่าของตกหายใครเก็บได้ก็เอาไปเลย จริง ๆ อาจจะกลายเป็นยักยอกทรัพย์สินหายได้ แล้วมันต่างจากลักทรัพย์ยังไงคะ จุดตัดสินมันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ
ต่างกันตรงที่ว่าเจ้าของยังติดตามคืนได้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าอย่างเราลืมกระเป๋าเงินไว้ในห้องน้ำสาธารณะ เรารู้ตัว เรารู้ว่าหายที่ไหนยังพอตามได้ แบบนี้คนที่หยิบไปจะเป็นลักทรัพย์ครับ เพราะถือว่ายังอยู่ในวิสัยที่เราจะติดตามเอาคืนได้ การครอบครองยังไม่สิ้นสุดเด็ดขาด แต่ถ้าเราทำกระเป๋าตั้งตกหายที่ไหนก็ไม่รู้เลย นึกไม่ออกตามคืนไม่ได้แล้ว แบบนี้คนที่เก็บได้จะเป็นยักยอกทรัพย์สินหายครับ เพราะถือว่ามันหลุดการครอบครองไปโดยสิ้นเชิงแล้ว มีฎีกาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็เคยตัดสินไว้ครับว่า ถ้าทำเงินตกใกล้ๆตัวเจ้าของก็ยังอยู่แถวนั้นแหละ ถือว่ายังครอบครองอยู่ คนที่เก็บไปเนี่ยผิดลักทรัพย์ครับ
อืม เข้าใจชัดเจนขึ้นเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่อง คือเจตนาค่ะ ต้องมีเจตนาแบบไหนคะ ถึงจะผิดฐานลักทรัพย์ แค่เอาไปเฉยๆ ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรเลย ผิดไหมคะ
ต้องมีเจตนาสองส่วนประกอบกันครับ ส่วนแรกคือเจตนาธรรมดาตามมาตรา ห้าสิบเก้า ก็คือรู้ข้อเท็จจริงว่านี่เป็นของคนอื่น แล้วก็ประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลว่าจะเอาทรัพย์นั้นไป และส่วนที่สองที่สำคัญมากสำหรับลักทรัพย์ คือต้องมีมูลเหตุชักจูงใจโดยทุจริตด้วย คำว่าโดยทุจริตเนี่ยกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสิบเอ็ด ให้คำนิยามไว้ว่า คือเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเอง หรือผู้อื่น ซึ่งประโยชน์ที่ว่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินหรือทรัพย์สินเสมอไปนะครับ อาจเป็นประโยชน์อย่างอื่นก็ได้ แต่ต้องเป็นการแสวงหาในทางบวก ไม่ใช่แค่ทำลาย
แล้วการพิสูจน์ล่ะคะ ว่ามีเจตนาทุจริต ตอนที่หยิบไปตอนที่เอาไปเนี่ย ในทางปฏิบัตินี่มันยากไหมคะ
หยิบของคนอื่นติดมือมาบ้านโดยไม่รู้ตัว มารู้ทีหลังแล้วเพิ่งจะอยากได้ แบบนี้ก็ไม่เป็นลักทรัพย์ครับ ส่วนการพิสูจน์เอ่อก็ต้องดูจากพฤติการแวดล้อมต่างๆ เป็นกรณีกรณีไปครับว่า ตอนนั้นเขามีเจตนาแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า
แล้วที่คนสับสนกันบ่อยมากๆเลยค่ะ ระหว่างลักทรัพย์กับยักยอกทรัพย์ ข้อแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดคืออะไรคะ
หลักๆเลยคือต่างกันที่การครอบครองทรัพย์ครับ ลักทรัพย์เนี่ยคือการที่เราไปแย่งการครอบครองมาจากคนอื่น คือตอนแรกเราไม่ได้ครอบครองทรัพย์นั้นอยู่เลย ส่วนยักยอกทรัพย์ คือทรัพย์นั้นน่ะมันอยู่ในความครอบครองของเราอยู่แล้ว อาจจะโดยสัญญาหรือด้วยเหตุอื่น แต่เรากลับเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปเป็นของตัวเองหรือให้คนอื่นโดยทุจริต ยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับ ถ้าเราเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างทาง แล้วเราไปสตาร์ทขโมยขับหนีไปเลย อันนี้คือลักทรัพย์ เพราะเราไปแย่งการครอบครองของเขามา แต่ถ้าเราไปทำสัญญาเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์คันนั้นมา เราได้ครอบครองรถแล้ว แต่พอถึงเวลากลับไม่จ่ายค่างวด แล้วยังแอบเอารถไปขายต่อให้คนอื่น แบบนี้คือยักยอกทรัพย์ครับ เพราะเราครอบครองอยู่แล้ว แต่เบียดบังเอาไป อีกอย่างคือประเภททรัพย์ครับ อย่างที่บอกไปตอนต้น อสังหาริมทรัพย์ เช่น บ้านที่ดินเนี่ย มันยักยอกได้นะครับ แต่ลักไม่ได้ เว้นแต่จะไปแยกส่วนประกอบมันออกมาอ้อแล้วก็มีอีกนิดนึงครับ เรื่องลักทรัพย์สำเร็จกับพยายามลักทรัพย์ หลักง่าย ๆ ก็คือถ้าเอาทรัพย์เคลื่อนที่พ้นการครอบครองเดิม และอยู่ในสภาพที่แบบพร้อมจะเอาไปได้แล้ว อันนี้ถือว่าสำเร็จครับ เช่น จูงจักรยานเขาออกมาจากรั้วบ้านได้แล้ว แม้จะยังไปไม่ไกล แต่ถ้าแค่เคลื่อนที่ทรัพย์ แต่ยังเอาไปไม่ได้จริง ๆ เช่น ยกของแล้วแต่ยังติดโซ่ล่ามอยู่ หรือพยายามงัดประตูแต่ยังเปิดไม่ได้ แบบนี้ก็เป็นแค่พยายามลักทรัพย์ครับ
อืม พอจะเห็นภาพรวมชัดเจนแล้วค่ะว่า การจะดูว่าการกระทำไหนเป็นความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยต้องพิจารณาองค์ประกอบให้ครบถ้วนจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องการเอาไป การครอบครอง ต้องเป็นทรัพย์ของผู้อื่น แล้วก็ต้องมีเจตนาทุจริตด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นพื้นฐานสำคัญ ให้เราเข้าใจความผิดเกี่ยวกับทรัพย์อื่น ๆ ที่ซับซ้อนขึ้นไปได้ด้วย
ใช่เลยครับ เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ แล้วก็ ขออนุญาตทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ ในเมื่อทุกวันนี้เนี่ยกฎหมายหรือแนวคำพิพากษายอมรับแล้วว่ากระแสไฟฟ้าซึ่งมันไม่มีรูปร่างจับต้องไม่ได้เนี่ยสามารถถูกลักได้ มันก็น่าคิดต่อว่า แล้วในอนาคตข้างหน้าเนี่ยครับ สิ่งที่ไม่มีรูปร่างอื่น ๆ อย่างเช่น พวกข้อมูลดิจิทัล ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ หรืออาจจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาบางประเภท จะมีความเป็นไปได้ไหมครับ ที่จะถูกตีความว่าเป็นทรัพย์ที่สามารถถูกลักได้ ตามความหมายของประมวลกฎหมายอาญา อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจและน่าติดตามกันต่อไปครับ